วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนายหน้าศรีกรุงโบรคเกอร์กันค่ะ นายหน้าศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ เขาก็จะทำการตลาดแบบ face to face และ Digital Face to Face ซึ่งนายหน้าของเราเนี่ยสามารถที่จะขายผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันขนส่ง หรือประกันสุขภาพ และก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากงานขายแล้วนะคะนายหน้าของศรีกรุงยังสามารถที่จะขยายสายงานได้ค่ะ ซึ่งการขยายสายงานนี้นะคะ จะทำให้นายหน้าเนี่ยได้รับในส่วนของค่าแนะนำและค่าสายงานเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ยังสามารถนำในส่วนของยอดขายส่วนตัวและยอดขายสายงานนำมานับรวมกันเพื่อปรับระดับและที่มากไปกว่านั้นค่ะ หากวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้ว คุณสามารถโอนสิทธิ์นี้ให้กับทายาทตามกฎหมายของคุณได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะศรีกรุงโบรคเกอร์ยังมีคอร์สอบรมต่างๆ มากมายสำหรับสมาชิกนายหน้าทุกท่าน ทั้งคอร์สที่เป็นคอร์สบังคับพื้นฐานของคปภ.ไม่ว่าจะเป็นคอร์สอบรมขอรับบัตรและคอร์สต่ออายุใบอนุญาตนายหน้า นอกเหนือจากคอร์สที่กล่าวมาแล้ว เรายังมีคอร์สอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ต่างๆ อีกมากมาย เช่น คอร์ส First Step คอร์ส Next Step คอร์ส Non Motor คอร์สผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต ที่สำคัญศรีกรุงโบรคเกอร์มีเปิดคอร์สติวสอบเพื่อสอนในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นประกันภัย จรรยาบรรณ ความรู้เกี่ยวกับประกันภัย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สมาชิกก่อนลงสอบสนามจริงด้วยนะคะ การจัดอบรมของเรานั้นครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีบัตรนายหน้านะคะ คุณก็ยังสามารถสมัครสมาชิกกับทางศรีกรุงโบรคเกอร์เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยของตัวเอง คู่สมรส หรือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะคะ วันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการเป็นนายหน้าศรีกรุงโบรคเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเรา สามารถติดต่อสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ